ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันที่ สิบสาม มิถุนายนซึ่งตรงกับวันพฤหัสขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรง สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันสำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน วันอาทิตย์ในวันนี้ในเรื่องของการงาน ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมก็ให้ระวังอาจจะมีการที่เรียกว่าเข้าใจผิดกันได้ การทำงานส่วนรวมนั้นต้องคอยเอาอกเอาใจกันบ้าง หรือว่ามีความปรึกษาหารือกัน งานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเดินไปได้ด้วยดี สำหรับในเรื่องของการเงินในวันนี้ การเงินอาจจะมีการใช้จ่ายอยู่บ้างในช่วงตอนบ่ายๆ ไปหาตอนเย็นๆนั้นจะมีรายจ่ายออกไปบ้าง ในช่วงนี้ก็ถือว่าการจ่ายเงินนั้นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าท่านมีรายรับพอสมควรอยู่ในวันนี้ ในเรื่องของคนรักในวันนี้อาจจะไปเจอคนรักที่จู้จี้สักหน่อย อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง อาจจะมีการระหวาดระแวง หรือว่ามีการหึงหวงกันก็ได้ จึงทำให้ตัวเราต้องมีการเบื่อหน่ายในวันนี้ ในเรื่องสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ก็คือสีแดง จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับตัวท่าน ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านใส่เสื้อก็ให้มีสีแดงติดไว้บ้าง จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ในเรื่องของการงานในวันนี้ก็จะมีงานดี จะมีรายรับ มากกว่ารายจ่าย ท่านจะเป็นคนที่เนื้อหอม หนุ่มสาวก็จะมาตอมกันมากมาย บางท่านนั้นก็อาจจะมาพูดเย้ายวนชวนให้ไปรับประทานอาหารนอกบ้านก็มี แต่ก็ต้องให้ระวังกันไว้ เขาอาจจะมาหลอกตัวเราก็เป็นไปได้ ในเรื่องของการเงินในวันนี้ ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง อาจจะจ่ายโน่นจ่ายนี่ จะทำให้ท่านเอ่อจะทำให้ท่านนั้นต้องมีรายจ่ายอยู่ในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีแดงอีกเช่นเดียวกันจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ให้ระวังอาจจะมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับการทำงานของท่าน บางท่านนั้นก็ไม่อยากจะทำงานร่วมกัน หรือว่าบางท่านก็มีความคิดเห็นที่เรียกว่าไม่ตรงกัน จึงทำให้มีการเบื่อหน่ายในเรื่องการงานในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็จะมีคนมาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนกับเขา ก็ให้ท่านระวังไว้ อาจจะโดนหลอกก็เป็นไปได้ ถ้าหากว่าเราเชื่อเขา มิฉะนั้นเราจะขาดทุนในเรื่องนี้ ในเรื่องของความรักนั้น เราจะเจอคนขี้บ่นจู้จี้ จะเอาโน่นจะเอานี่จะเอาไอ้นั่น จะทำให้เราต้องปวดหัวอยู่เสมอในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ถ้าหากว่าท่านจะทำงานร่วมกันนั้นก็ให้ระวังการหักเหลี่ยมหักหลังกันในช่วงนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงเอาไว้จะเป็นการดี อย่าให้เกิดขึ้นเป็นอันขาด การเงินในวันนี้ก็จะมีญาติพี่น้องบางท่านนั้นมาพูดมาคุยหรือว่าจะมาขอหยิบขอยืมเงินท่าน ท่านก็อาจจะต้องเป็นเจ้ามือหรือว่าอาจจะต้องจ่ายให้เขาก็เป็นไปได้ในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีม่วง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ในเรื่องของการงานในวันนี้ ท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆ มีทั้งงานเก่าและก็งานใหม่ ที่ท่านทำอยู่ ถ้าหากว่าเราเป็นเจ้านาย ก็อาจจะปวดหัวกับลูกน้อง เราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด มิฉะนั้นงานของเรานั้นก็จะผิดพลาดได้ ในเรื่องของการเงินในวันนี้ การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะมีจับจ่าย ใช้สอยอยู่เรื่อย ไม่มีการขาดมือ บางครั้งบางคราวก็อาจจะมีคนภายนอกเข้ามาขอหยิบขอยืมท่านก็ได้ ในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักในวันนี้ ดะท่านก็อย่าใจร้อนจะพูดจะจาอะไรก็ให้มีเหตุมีผลอย่าทำให้ครอบครัวของท่านนั้นต้องวุ่นวายถ้าหากว่าท่านพูดอะไรลงไปโดยที่ไม่ตรึกตรองก็จะทำให้มีปากมีเถียงกันได้เพราะฉะนั้นการพูดการจาให้ท่านระวังให้ดีสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสนี้ในเรื่องของการงานก็จะดีจะมีคนเข้ามาช่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบาก็จะมีคนเอาใจเข้ามาช่วยอีกแต่หากก็ถือว่าในเรื่องการงานนั้นอยู่ในช่วงที่ดีท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง จะมีคนใกล้ตัว จะมีเรื่องมีราวหรือว่ามีเรื่องให้เรานั้นต้องเสียเงินเสียทองในช่วงนี้ให้ท่านระวังเข้าไว้ให้ดี แต่ถ้าหากว่าท่านที่มีคู่อยู่แล้วจะมีการเข้าใจผิดกันได้อีกแต่หากก็ถือว่าการพูดการจาให้ท่านระวังให้ดีในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีจะเป็นสีที่เป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่าน ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ในเรื่องของการงานที่ท่านทำนั้นในวันนี้จะทำงานอะไรก็แล้วแต่ท่านที่เกิดวันศุกร์อย่าประมาทเป็นเด็ดขาดถ้าหากว่าท่านมีการประมาทหรือว่า ไม่ได้คอยระมัดระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น กับตัวท่านได้ถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับของสูงสูงหรือเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ อันนี้ให้ท่านระมัดระวังให้ดีเพราะว่าอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในวันนี้ในเรื่องของความรัก ความรักของท่านนั้นจะสดใสไฉไล อยู่ตลอดถือว่าวันนี้ความรักของท่านนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีคว้า จะเป็นสีที่เป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่าน ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ กันบ้างในช่วงนี้ ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานนั้นก็รู้สึกว่าช่วงนี้ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะทำให้ท่านนั้น ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยถึงกับ ต้องพักผ่อน หรือว่าต้องขอโอกาสพักผ่อนนอนอยู่บ้านบ้างบางทีบางครั้งก็เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานบางท่านบางรายนั้นก็ต้องออกเดินทางไปทำงานนอกบ้านก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าการงานนั้นมีมากมายจึงทำให้ท่านที่เกิด อยู่ในวันเสาร์นั้นต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างมากในช่วงนี้การงาน ทั้งงานส่วนรวมและก็งานส่วนตัวก็จะมีติดต่อกันอยู่เรื่อยในช่วงนี้สำหรับในด้านของการเงิน การเงินของชาวเอ่อของท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ก็รู้สึกว่าการเงินนั้นราบรื่นดีท่านก็จะมีใช้มีสอยมีจ่ายอยู่ตลอดไม่เดือดร้อนทางนั้น ในเรื่องของความรักอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังคู่ครองของท่านคอยจ้องจับผิดอยู่ถ้าหากว่าเราพูดอะไร ไม่เข้าใจหรือว่าพูดผิดพลั้งอาจจะมีปากมีเถียงกันได้ก็ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังในเรื่องของการพูดการจา ถ้าหากว่าท่านพูดดีก็จะไม่เป็นไรถ้าหากว่าท่านพูดผิดพลาดพลั้งไปอาจจะมีเรื่องมีราวกันได้ ก็ขอให้ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นี้จงระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาให้ดี ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้าน สีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน นั่นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และ ทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจและมีวาสนาที่ดีท่านจะไปทางไหนก็จะมีคนคอยรับใช้และมีลูกน้องมีบริวารอยู่มากมาย การทำนายทายทักทั้งเจ็ดวันนี้ เราก็ต้องขอขอบใจและก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านได้รับฟังคลิปของเรามาจนจบทั้งเจ็ดวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคน ไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไร ให้ท่านได้ดังสมความมุ่งมา่และปรารถนาขอให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคน ครับสวัสดีครับ